คุณผู้ชมครับกองทัพภาคที่ สาม โดยศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ครับได้จัด Army Delivery ใช้รถจักรยานยนต์นะครับนำถุงปันสุขบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคซึ่งประกอบไปด้วยข้าวสารน้ำมันพืชน้ำปลาอาหารกึ่งสำเร็จรูปนมกล่องน้ำผลไม้พร้อมหน้ากากอนามัยสเปรย์แอลกอฮอล์และคู่มือการป้องกันโควิด สิบเก้า ครับเดินทางไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนรอบศูนย์การฝึกทั้งชุมชนหนองฮ่อและชุมชนเจ็ดร้อยปีในพื้นที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในห้วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงและกลุ่มผู้สูงอายุด้วยครับ ทั้งนี้ครับการบริจาคสิ่งของในครั้งนี้ครับเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนลดการเดินทางออกจากบ้านอีกทั้งลดความเสี่ยงในการรับเชื้อเป็นการส่งความห่วงใยและส่งมอบกำลังใจจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม โดยศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม สู่ประชาชนตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกและท่านแม่ทัพภาคที่ สาม ที่พร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกโอกาสครับ